โอ้ยละนอ ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องสวยฟ้าเอ้ยฟ้าห้องสวยมีผ้ารวยเจ้าหู บอ ฟังเอาเด้อคุณพ่อ มีนิทานตั้งแต่เข้าเด้อคน เฒ่า เพิ่นก้าวขานคนเฒ่าเพิ่นก้าวขานตำนานนี้ โอ้ยนอ โอ้ ยนอ แล้วมาบัดนี้ฟังเอาเด้อเด้อท่านสลาการเฒ่าแก่มันมีเรื่องแต่เขา คนเฒ่าเพิ่นเล่ากันหมอหนึ่งนั่นซื้อเล่าว่าหมอสอยเอาเมียใหม่บ่ท่านหึงเมียกำลังมีคันทอกระบุงพุ่งทองสองเขือเจ้าผัวเมียทั้งคู่พากันอยู่สืบสร้างหาเลี้ยงดอกซอยกันมือหนึ่งนั้นทั้งคู่ผัวเมียส่วนกันไปในดงป่าพนอมแนวใหม่หาขี้ย่างมาไตอยู่ในดอนซ้อนป่าไปหาเอาใส่หมอพ่อได้ดอกเตือนานสองผัวเมียจังได้ออกจากบ้านหาบกระตาซาคูเมียก็เอาเสียงคอนหมอขี้ย่างน้ำกลไปแต่ผัวเมียเจ้าสองคนทั้งคู่พากันบูป่าใหม่ไปหน้าดอกงานนาในป่านั้นเขาว่ามีสัตว์หายอารวาสฝูงคนผู้ใดไปมันกัดมุนมีนอมีหายมันกัดคนตายแล้วหลวงหลายนับบอกควายแนวมีควายขี้ดื้อมันเที่ยวขาตั้งแต่คนผัวกับเมียพอไปถึงวางต้นยางใหญ่อยู่ในดงมีได้ยินเสียงคนแลนมาบ่มีสาแลนมาหาหมอสอยกับเมียอยู่ทางล่างตักขี้ย่างอยู่หันมีนั่นดอกแลนถึงหมอสอยเบิ่งคักแล้วเห็นมีแลนมาหาเธอก็ไว้ว่าลบแลนหนีไปได้ปีนขึ้นไปทั้งกกไม้ไปย่างเห็ดกลางจางคู่ขี้ย่างกะทิมว่าเอาซ้ำตั้งแต่ใด เมียกับป๋าทิมไว้ทั้งลุมบ่หัวซาแนวถือผ้าข้ามันขึ้นสูงบ่มีใดหมีมันเหลียวไปพ่อเห็นคนอยู่ทางล่างมันก็หวังสิยำกินซ้ำดอกแลนถึงเฮาเพิงไผบ่ได้อยู่ทางล่างขุมขี้ย่างหลุดบ่มีหนทาง นั่งลงกับมองแนวว่าคนมีทองหลุดข้องตายอยู่กับบอนมีมันจอนเข้าไก่แล้วใจกล้าดอกกัวผัว มีหาขัวอ้าปากแลนมาหาว่าสิกัดให้มันตายหลีกหนีบ่มีผลหนีมันวนมาไกลหลุดไว้ป่านแมวป่าเสียมข้ามือถือจอไว้หลุดตีซ้ำดอกนำหมีหลุดบ่ยากดีดีตายหาบ่เหลือหลอพ่อหมีตายคักคักจังเอิ้นหาหมอซอยว่ามาเด้อว่ามาเด้อพวกข่อยไปใส่เหือนอหมีมันตายคอลอหิมาแม่เจ้ายากูฮะ ซอยว่าหมีห้าขวมันตายคักบ่หือหนูหิไปดูคักคักยาให้มันขึ้นใดเทื่อเคยลงไปนี่เจ้าสิว่าไผตีหมีอดร้องเว้าให้ฟังแน่ขั้นว่ามีแต่เจ้าเป็นคนขาผู้เดียวข่อยบ่เหลียวเบิ่งเจ้าสิป่าแม่มันหนีเมียพันคนใจดีบอกผัวเสียงจ้อยหิบลงมาอายซอยลงมาสามีว่า ข่อยสิว่าเจ้า ขามีนั่นดอกผู้เดียวเห็นเมียเว้าจังสันเพิ่นเฝ้าสันลงมาพากันหามเอาหมีเปิดเมื่อคุ้งบานจังขนานน้ำให้สมใจเอานี้ว่าบักสร้อยหาญหมีความซาเส้งหอดเจ้าพญาหู แม่นข่าวการพญาหู แม่นข่าวการตำนานมี โอ้ยหนอ เอ้ยหนอ แล้วว่าบักซอยบ่ย่านหันขับเพราะปันผีตั้งแต่มีมันยังขาตายบ่เหลือข้างทางพญาได้ยินแล้วในใจหลดคิดใครว่าบ่มีผู้ไก่หมอซอยดอกคืนคนซาจนดังจน ว่าทั่วดินดานว่าบ่มีไผหานเก่งปานหมอซอยอยู่ต่อมาข้าวหน่อยพญาเมืองเครื่องคุณมีสงครามเกิดบุญจวนไก่ ดอกหมอมาอยากได้คนผู้กล้ากล้าเข้าไปพาฝูงม่านเอาไปเป็นทหารปราบโจรกวนบ้านพญามีสารใส่ทางไก่เดือนดวนเห็นสมควรอายซอยสารน้อยเราส่งถึงหมอซอยอ่านเมืองแล้วหูว่าพญาหมายส่งให้ไปสงครามหลุดบ่มีความเบาเธอกระเตรียมเบาเข่าของกินศีลจีบ่มีบอนสิเบาทั้งยานดอกสันสาย พ่อแต่ง่ายจากบ้านเดินผ่านคีรีหมอคนิ่งน้ำฮี ย่างไปกะยังเว้าเธอจังไปเศร้ายังสนามไส้พักจอดที่นอดเมียกับพ้องนั้นย่านตายถิ่มกะท้อกันจันคือลูกนกเข้าไปเศร้าห่มสนามชัยทั้งหัวใจพออยากกลับขึ้นเมื่อสันสายในใสปีนขึ้นไปทั้งกกไม้บอนมันมีแต่ใบบังไว้ที่ที ขึ้นไปลีอยู่หันเสือกนั้นพันยกมาผู้อยู่ล่างบ่อซาพันยกทับจับหนีหัวเสือกมาพอดีพันเข้าไปแทนไว้หมอซอยเหลียวลงไตเห็นแต่ขี่เธอไหลย่อยลงทางล่าง ทางตาแนมตั้งแต่ไตทางขี่พันแหงไหล หมูหัวเสือกอยู่ไตเห็นขี่ลนมันขนลุกเขาหลดผ้ากันอุกอังท่วงทั้งทวงคนทั้งปวงเขาเว้าให้ระวังเด้อเฮาเขาเว้ากันคอยคอยว่าบักสอยอยู่หันมันบินได้ดอกดังแล้ว หมอสอยแหงแค่วแนวแค่วแนวปีนไปขึ้นไปสูงน้อยงากุ้งมันหักขาดลงทางไตหัวเสือกตกใจยานหลดพากันแตกตื่นแตกขึ้นเมื่อสู่บ้านเดิมเขา ดอกเก่าหลังยังว่าย่านบักสอยมันตกจากกกกุงตกลงมาคุ้งดินแตกหนีเขายานเขาว่าหันทางสู่หนีไปบ่อยู่หัวเสือกสู่บ่ได้ข้างบักสอยพันแห้งดังนั่นพันยังบ่แล้วสงครามไม่พลไหลมาพันแห้งหนาก็เข้าหลังผ่านไปหลายเท่าพญาเอาสารใส่เสนานำส่งลงว่าให้เท่าซอยเตรียมซา ดอกยานั้นสงครามมาพาบ้านให้รีบด่วนมันจวนหลายซอยยันตายป่าเมียป่าเมียบัดหาไปเข้านี่เสียใดหีของเจ้าวนเวียนบ่คืนทีนี้กะหนีบ่ได้ยันตายถิ่มระวังไป เมียก็เลยไปได้ของข้วยดอนมันนอนตายปาดเอาหีมันมาหอตองนอกของตอนเธอก็อ่อนซ่อนหายเห็นเมียบายหีไห้ในใจหลุดสม ซืนหัวสะอึกสะอื่นความเศร้าหลุดบ่มีเมียว่าเบิดทอนี่เด้อคุณพี่ของฉันคอยฟันเอามันหมดบ่ให้ยังเหลือไว้ให้เจ้าไปสู่สงครามข้างใหญ่ซะเด้อจังมีใจไฟพี่มานหายดอกหายนี้ เบ้าทอนี่ซอยกะเลาล่าลงเอาของดีใส่ถุงห่อตองนาแน่นพ่ออย่าแขนข้อไว้ในคอมวันห่อย่านแต่ปอบ่มันย่านเสียถิ่มเครื่องทางไปสงครามเพิ่นเอาหีไปย่างขังอยู่ในไฟหมาจังไรจักมันมาแต่ทางใด สร้างเป็นหนอเห็นวิ่งแล่นมาคาบเอาปิงของดีฮีดังหมอสอยว่างหอเขาถือคอนดอกแล่นตามหมาแล่นขามทงบอกใหญ่เต็มหันหมอกะยันน้ำมาแล่นน้ำขันตามคนไปจนอิดจนล่าทั้งหมาปัดแหงแลนทั้งบักซอยปัดแหงแค้นตามตื้อดอกแลนรือหมาขี้ดื้อคาบแลนบ่มีว่างแลนเข้าไปในวงบ่อนสงครามตังหมอกะหวังสิขาหมาตายกับทียังกะเปิดนอที่ลีรถถือผ้า แม่นแล่นตามรถถือผ้า แม่นแล่นตามเด้อคนฟังเอ้ย โอ้ยหนอ โอ้ ย หนอ แล้วหัวเสือเขียนผันแหงกำแหงกำเห็นสอยแลนตรงมาว่ามันนี่วิซ่าซ้ำปืนบ่มีงอพ่อเหลียวเห็นหมอสอยว้อยไปบ่อยู่หัวเสือแตกอูอูบ่หันสู่ตั้งแต่ใดหมอสอยได้แลนใส่มาไปจักไปใส่เลยมีดหลุดบ่แนมเห็นส่วนทางพงคนเขาย่านซุ่มทหารแตกตื่นยังก็แตกวุ่นวุ่นกลัวบักสอยปล่อยมนสอยกระน้ำซอกคนหาตั้งแต่โตมาจนน้ำตาไหลลิน อาบลงห้ำแก้มไปแนมหาเบิดแล้วแถวใดมีกิลีมาเอาหีปีงหนีซ้ำดอกจมน้ำหมาแหงม่ำจักมันเลนไปทางใดเอาปิ้งหีกูไปหากินมันนี่หีของเมียกูซ้ำนี่จากแม่นมันทำกูซ้ำมาแม่ มันทำให้พ่อแกกูเสียของคาลานป่านนี้ดอกมุนมีในตอนนี้ข้ออ่อนตกค้อนยางขามดอนขึ้นมือเหือไหลไข่เศร้าหลดบ่มีความเว้าเหงาส่งส่งลงไปหอดทงกวางกวางหลดเหงาห่วงบ่จ้าบัดเทื่อมาหอดบ้านเพราะปันว่าคนตายเพิ่นเสียดายของเมียหลดนั่งเหงาเก่าคนเมียมาวนมาเว้าหลดเหงาส่งกอดเขาคิดฮอดแต่ดองเตาหมาเอาไปยำทิมหิมน้อยหลดบ่เหลือมาเทื่อนี้ซอยบ่เกี่ยวกับเมียบ่ไปเพื่อไปวนยางไก่บ่มาไก่เมียเลยทำวิธีให้หาทางสี่ปองล่องใจผัวเบิ่งแล้วหลุดหลงเสือดอกเสือแห้งเมียก็เลยแต่งให้เว้าใส่ในกลหูว่าสอยเอ้ยสอยสอยเอ้ยให้เจ้าไปเก็บผู้แน่เด้อเดี๋ยวนี้มันบ่มีผู้เขียวให้ไปเก็บมาแน่คอยสิเป็นผู้ขึ้นปีนไม้ดอกไตสูงให้เจ้าอยู่ทางใต้เก็บใส่ในกระบุงเมียก็ปีนไปคุ้งเบิ่งดูผู้เขียวเที่ยวปิดใบผู้ถิ่มลงมาทางหลุมทางตีนสินหลุดบ่หุ้มหลุดป่าไว้ ไตถึงเพิ่นผัดซองไปพ่ออันแนวนออยู่ในขาว่าแม่นหมาขับหนีกะสร้างขึ้นมาใดเพิ่นเลยปองผู้ไหวตบมือขึ้นไปใส่ว่าเจ้ามากับไผอีแม่ไทยโคราชหมาอุบาทขาบเจ้ามาตั้งดอกแต่หึงจังได้มาอยู่นี่บอกพี่แน่เจ้าหนีไปมาแต่ใส่ทุนหัวจังเตาขึ้นมาหาอายให้พี่วายพี่กะสิวายยาสิหนีไปไกลเจ้าอย่าไล่จากพี่มันยานแต่บ่ได้สีบักพี่บาม แม่นงูลายบักผีบ้า แม่นงูลายสายแน่นเฮา โอ้ยหนอ โอ้ยหนอ โอ้ ยหนอ